Hello everybody สำบายดีพี่น้องพบกันเช่นเคยนะคะ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไม่เจอกันนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวไต้หวันมาจ้ะ Hello everybody see you again. Um one week no see. I go to Taiwan holiday. Now it's come back already. Come to start my work. <laughs> มาได้จ้าฮัลโหล大家好又誒成個禮拜冇見啊，一個禮拜冇見，咁啊而家就正常翻啊，正常翻個嚟食嘢嚟拍片啦啊，咁啊去咗台灣旅行啊，一個禮拜咁啊，翻嚟十九號啊，咁要唞多兩日嘅，咁啊嚟拍片俾大家睇。今日食咩咧？今日食豬頸肉啊，豬頸肉啊，同埋酸菜。อ่าวันนี้ก็จะมากินอ่านหนึ่งอาทิตย์ไม่เจอกันนะจ๊ะกลับมาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มาทำคลิปเหมือนเดิมจ้ะกลับมาจากไต้หวันก็พักผ่อนสักสองวันนะคะ ก็มาทำคลิปเหมือนเดิมจ้านี่ก็มาวันนี้ก็จะมากินอ่าคอหมูย่าง น้ำจิ้ม ผักดอง อืมกลับมาก็ทำคลิปเช่นเคยนะคะไปเที่ยวไต้หวันกินข้าวไม่อร่อยจ้านอนก็นอนไม่หลับ โอ้ยพี่น้อง我去台灣玩啊，我食嘢都食得唔好味，瞓都瞓唔好。咁啊，翻嚟又正常啦，食啲嘢又好味啦。啲台灣啲嘢唔好食啊，食得唔啱啊！去咗食呢個啊，去咗泰國餐廳都係唔係正宗嘅台灣嘅味道啊，所以就唔唔啱食啦。咁啊，去食咩咧？
去台灣最中意食嘅話咧，最中意食嗰啲係打邊爐，打邊爐好食嘅啊，打邊爐啦，燒烤啦，OK 嘅啊，OK，呢兩樣就 OK 嘅。同埋食壽司就 OK，好好食啊壽司，三樣就 OK，其他嘢就唔滿意噶啦啊。ก็ไปไต้หวันเพิ่งกลับมาก็อาหารก็ไปกินร้านอาหารไทยมาก็อาหารไทยไม่ถูกปากนะคะ รสชาติเป็นไต้หวันจ้ะ รสชาติไม่อร่อย ต้องกลับมากินบ้าน อาหารที่ไต้หวันที่ถูกปากก็จะมีอ่าซุกี้ ซุกี้แล้วก็จะมีเนื้อย่างเกาหลี แล้วก็จะมีอาหารญี่ปุ่นนะสามสามอย่างนี่นะโอเคนะ ที่ไต้หวันนะ อย่างอื่นไม่ได้เรื่องจ้ะ 台灣都冇咩好玩，好多地方都好舊。ไต้หวันก็ไม่มีอะไรน่าเที่ยว เก่า มันเก่ามาก มันเป็นสถานที่เก่า ไม่เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยน่าเที่ยวกว่า Thailand is better for holiday. ไปเที่ยวเมืองไทยดีกว่า เมืองไทยสนุกกว่า อาหารถูกปากอาหารอร่อย Thailand in the best for holiday.
Everybody like Thailand for holiday. The best in the world. พูดได้เลยนะไปเที่ยวมาหลายประเทศแล้ว เมืองไทยดีที่สุด อืม เมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะ ดีที่สุด อาหารก็อร่อยอาหารก็ถูกปาก ไปเที่ยวที่อื่นมาหลายประเทศแล้ว ไม่ถูกใจเหมือนเมืองไทย เมืองไทยน่าเที่ยวเมืองไทยสนุก แต่ว่าจะให้ไปอยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่ <laughs> เมืองไทยมันมีฆาตกรรมเยอะ ลักขโมย หลอกลวงก็เยอะ อืม เสียอย่างเดียวแค่นี้อะมันเสียอย่างเดียวแค่นี้แหละ อย่างอื่นฉันชอบหมดนะนะอย่างอื่นนะ เมืองไทยมันมีฆาตกรรมเยอะ มันมีลักขโมยเยอะ ข่มขืนก็เยอะ ฮ่องกงนะหาไม่ค่อยจะมีนะพวกฆาตกรรมอะไรอ่ะ ฮ่องกงหาไม่ค่อยจะมีคดีอะไรอย่างดังอ่ะ เมืองไทยแล้วมีคดีเยอะ แต่ว่าอย่างอื่นโอเค อย่างอื่นดีหมด <coughs> มีเงินจะไปอยู่ได้เมืองไทย กินแค่นี้ก่อน ไปเที่ยวก็ไต้หวันไม่ต้องขอวีนะสำหรับคนไทยนะ ก็ให้มาสองอาทิตย์ไปเที่ยวได้จ้ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอวีบางคนเนี่ยยัง ไปขอวีบางคนไม่รู้นะ ไปไต้หวันไม่ต้องขอวีจ้ะ ไปได้เลยสองอาทิตย์ วันนี้ไปแค่หกวันเนี่ยกลับไปแล้ว อาหารไต้หวันไม่อร่อย ซีฟู้ดก็ไม่อร่อย <laughs> 去台灣千祈唔好食海鮮啊，係唔好食啊，唔啱唔啱口味。去食嗰啲打邊爐，食燒烤，食日本嘢 OK。嗯。กินแค่นี้ก่อน วันนี้ไม่มีกับข้าว ก็แม่จะจี้เอาหมูก็ที่เอ่อผักพินก็ที่จุ๋ยส่งอ่ะ วันนี้อาจจะไม่ไม่มีไม่ได้ทำกับข้าวก็ได้ ไม่ได้ทำคลิปกับข้าวก็มีแต่อาจจะไม่ได้ทำคลิป จะต้องดูก่อน โอเคจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแสง หนึ่งอาทิตย์ก็ไม่ได้เจอกันแบบตอนนี้ก็กลับมาจาก กลับมาจากไต้หวันก็เหตุการณ์ปกติดีนะคะ โอเคนะคะก็มาขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า好啦，今日啊，大家邊個生日就祝你生日快樂啦！身體健康啦，樣樣好嘅，至緊要開心，大家。สำหรับใครวันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน ร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะ โอเคจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย